สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวสกุชชี่ที่เข้ามาใหม่นะคะ ก็มีแบบใหม่น่ารักน่ารักเข้ามาเยอะมากเลยนะคะ ก็ถ้าใครสนใจสอบถามสั่งซื้อนะคะ ทักไปได้ทางไลน์นะคะ จะมีทั้งหมดสี่ไลน์นะ แล้วก็จะมี ไอ จี ดูรูปสินค้าด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นช่องทางการติดต่อนะคะ ถ้าใครมองเห็นไม่ชัดนะคะ เราเขียนไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้แล้วนะคะ ก็อย่างแรกนะคะ อันนี้จะเป็นโมนิโมนินะคะ แบบใสเปลี่ยนสีนะคะ ก็อันนี้นะคะจะเปลี่ยนสีเวลาตากแดดนะคะ ไม่ถึงหนึ่งนาทีมันก็จะเปลี่ยนสีนะคะ แล้วก็เวลาเข้ามาในร่มนะ มันจะอมสีอยู่สักพักนะคะ ก็อันนี้นะคะ เราถ้าใครสนใจนะคะ จะมีรูปเวลาตอนมันเป็นสีนะคะในไลน์นะ ก็อันนี้จะเป็นตัวอย่างนะคะ นี่นะ เวลาตากแดดสีสวยมากนะคะ นิ่มๆนะ โมนิโมนิราคาชิ้นละยี่สิบบาทนะคะ ยีดได้นิดหน่อยนะคะ นี่นะ เล่นมันมือมากนะคะ ยี่สิบบาทนะ เป็นโมนิแบบใสค่ะ อย่างต่อมานะคะ จะเป็นสกุชชี่มินินะคะ มินิราคาชิ้นละสิบสองบาทนะคะ แบบแรกนะ จะเป็นปลามินินะคะ อันนี้มีหลายแบบหลายสีนะ เอามีหลายสีนะคะ นี่นะคะ สิบสองบาท แล้วก็อย่างต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นแครกเกอร์นะคะ อันนี้มีหลายสีหลายหน้านะ slow นะคะ ชิ้นละสิบสองบาท แล้วก็จะมีเป็นโดนัทมิกกี้นะคะ อันนี้มีหลายสีเหมือนกันนะคะ เป็นแบบโดนัทมิกกี้ราดซอสนะ ราคาชิ้นละสิบสองบาทเหมือนกันนะคะ แล้วก็จะมีเป็น mini bun ขาวนะคะ หน้าเต้าหู้นะ เป็น mini bun เต้าหู้นะคะ นิ่มมากนะ แล้วก็ slow นะคะ ราคาชิ้นละสิบสองบาทนะ หน้าตาน่ารักนะคะ นี่ แล้วก็ตรงนี้นะคะ จะเป็นอุ้งเท้าแมวนะคะ อืมนะคะ ราคาชิ้นละสิบสองบาทค่ะ ต่อมานะคะ จะเป็นราคาชิ้นละยี่สิบห้าบาทนะคะ ก็จะเป็นพวกไซส์ medium นะคะ แบบแรกนะ อันนี้จะเป็นส้มนะคะ soft นะคะ slow นะ ยี่สิบห้าบาท แล้วก็จะมีเป็นเป็ดนะ นี่นะคะ ยี่สิบห้าบาทนะ แล้วก็ ยี่สิบห้า บาทต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นซาลาเปากูเดทามะนะคะ เป็นไซส์ medium นะคะ ไซส์กลางนะ เป็นหน้ากูเดทามะนะคะ นิ่มนะคะ แล้วก็ slow นะ ยี่สิบห้า บาทนะคะ แนะนำนะ เนื้อดีค่ะ ต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นฝรั่งนะคะ ก็อันนี้ชิ้นใหญ่นะคะ ใหญ่กว่าไซส์ medium นะ นี่นะคะ slow นะ ราคาชิ้นละยี่สิบห้า บาทเท่านั้นนะคะ เป็นฝรั่งค่ะ ต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นแอปเปิลนะคะ เป็นแอปเปิลไซส์ยี่สิบห้า บาทนะคะ มีสองสีนะคะ สีเหลืองมาใหม่นะคะ เป็นแอปเปิลเขียวแล้วก็แอปเปิลเหลืองนะคะ soft นะคะ แล้วก็ slow นะ เนื้อดีนะคะ ราคาชิ้นละยี่สิบห้า บาทนะ นี่นะคะ จะเป็นพวกแอปเปิลสีนะ ยี่สิบห้า บาทนะคะ ต่อมานะคะ จะเป็นราคาชิ้นละสี่สิบ บาทนะคะ จะเป็นพวกไซส์ใหญ่นะคะ แบบแรกนะ อันนี้จะเป็นข้าวโพดปิ้งนะคะ ก็นี่นะคะ จะเป็นสกุชชี่นะ ชิ้นใหญ่นะคะ แล้วก็งานเนียนนะคะ slow นะ ราคาชิ้นละ สี่สิบ บาทนะคะ แล้วก็จะมีเป็นสับปะรดนะคะ อันนี้จะเป็นไซส์จัมโบ้นะคะ นิ่มนะ แล้วก็ slow มากๆเลยนะคะ สี่สิบ บาทนะ แล้วก็ต่อมา สี่สิบ บาทนะคะ จะมีเป็นปังปอนคาบินะคะ อันนี้ก็ชิ้นใหญ่นะคะ เป็นไซส์จัมโบ้นะ แล้วก็เนื้อดีนะคะ นิ่ม slow มากๆเลยนะ สี่สิบ บาทนะคะ นี่แล้วก็อย่างต่อมานะคะ จะเป็นจัมโบ้ bun เหลืองนะคะ อันนี้มีหลายหน้านะคะ หน้าตาน่ารักมากนะ เป็น bun ไซส์จัมโบ้นะคะ ราคาชิ้นละ สี่สิบ บาทนะคะ นิ่มนะคะ slow นะ สี่สิบ บาทค่ะ ต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นจัมโบ้โดนัทคิตตี้นะคะ อันนี้มีหลายสีนะคะ เป็นท็อปปิ้งโรยด้านบนด้วยนะคะ นิ่มมากๆนะคะ slow นะ นี่นะคะ ราคาชิ้นละ สี่สิบ บาทค่ะ ต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นปังโบนะคะ อันนี้มาใหม่นะคะ ก็เป็นแบบนี้นะ ตรงโบนี่มีหลายสีนะคะ slow นะคะ ก็อันนี้ราคาชิ้นละ สี่สิบ บาทเหมือนกันนะคะ เป็นปังโบนะ แล้วก็นี้นะคะ สี่สิบ บาท อันนี้จะเป็นแยมโรนะคะ อันนี้ก็มีหลายสีนะคะ นี่นะคะ เป็นแบบนี้นะ ราคาชิ้นละ สี่สิบ บาทนะ แล้วก็อย่างต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นไอติมโคนจัมโบ้นะคะ ก็มีอยู่หลายสีนะคะ ชิ้นใหญ่มากๆนะคะ คล้ายๆไซส์เท่าไอติมญี่ปุ่นนะ นี่นะคะ เนื้อดีนะคะ slow นะ อันนี้แนะนำเหมือนกันนะคะ ชิ้นใหญ่แล้วก็นิ่ม slow ราคาชิ้นละ สี่สิบ บาทเหมือนกันค่ะ เป็นไอติมโคนจัมโบ้นะคะ ต่อมานะคะ สี่สิบ บาท อันนี้จะเป็นพวกขนมปังนะคะ ก็แบบแรกนะคะ อันนี้จะเป็นปังปอนนะคะ เป็นขนมปังปอนนะ อันนี้ชิ้นใหญ่นะคะ แล้วก็นิ่มนะคะ slow มากๆนะ ราคาชิ้นละ สี่สิบ บาทนะคะ เป็นปังปอนนะ แล้วก็อย่างต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นปังเกลียวนะคะ เป็นครัวซองแบบเกลียวนะ ก็อันนี้ก็นิ่ม slow เหมือนกันนะคะ เนื้อคล้ายๆกันเลยนะคะ ราคาชิ้นละ สี่สิบ บาทนะคะ แล้วก็จะมีเป็นแบบปังหนอนนะคะ ปังหนอนแบบนี้นะ นี่นะคะ สี่สิบ บาท อย่างต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นพวกซูชินะคะ แบบแรกนะ จะเป็นซูชิไข่หวานนะคะ ก็นี่นะคะ อันนี้จะเป็นแพ็กเกจนะคะ เป็นของซานคิวอีแลนด์นะ นี่นะคะ แล้วก็นี้จะเป็นตัวอย่างสกุชชี่นะคะ ด้านในนะ อันนี้มี ball chain นะคะ แล้วก็เนื้อเนียนนะคะ ก็นี้นะคะ จะมีลายเส้นด้านล่างด้วยนะคะ เขียนว่าซานคิวอีแลนด์นะคะ นี่นะคะ จะเป็นงานนะ งานเนียนมากเลยนะคะ นิ่ม slow มากๆนะคะ นี่นะ slow มากเลยนะคะ ซูชิราคาชิ้นละเจ็ดสิบบาทค่ะ แนะนำนะคะ เนื้อดีน่ารักนะ ก็นิ่ม slow นะคะ เจ็ดสิบบาทนะ เป็นซูชิไข่นะคะ แล้วก็ซูชิแบบที่สองนะคะ อันนี้จะเป็นซูชิปลาแซลมอนนะคะ นี่นะคะ ก็เป็นของซันคิวอีแลนด์เหมือนกันเลยนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นตัวสกุชชี่ด้านในนะคะ มี ball chain เหมือนกันนะคะ แล้วก็มีลายเส้นอยู่ด้านล่างด้วยนะคะ นี่นะตรงนี้นะ นี่นะคะซันคิวอีแลนด์นะ น่ารักนะคะ แล้วก็นิ่มนะคะ เนื้อดีเนื้อเนียนเหมือนกันเลย แล้วก็ slow เหมือนกันเลยนะคะ slow มากเลยนะ ราคาชิ้นละเจ็ดสิบบาทนะคะ นี่นะ อันนี้จะเป็นแบบซูชิปลาแซลมอนค่ะ เจ็ดสิบบาท ต่อมานะคะ ซูชิแบบที่สามนะคะ อันนี้มาใหม่นะคะ จะเป็นซูชิข้าวปั้นนะคะ นี่นะคะ ก็อันนี้จะเป็นตัวสกุชชี่ด้านในนะคะ น่ารักมากนะ แล้วก็งานเนียนนะคะ มีลายเส้นด้านล่างตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็มี ball chain นะคะ นี่นะคะ เป็นแบบซูชิข้าวปั้นนะ นิ่มนะคะ slow มากๆนะคะ ราคาชิ้นละเจ็ดสิบบาทเหมือนกันนะคะ นี่นะคะ เป็นซูชิข้าวปั้นค่ะ ก็นี่นะคะจะเป็นซูชิทั้งสามแบบนะคะ ราคาชิ้นละเจ็ดสิบบาทเท่ากันนะคะ แนะนำนะทั้งสามแบบเลยนะคะ ก็เป็นของซันคิวอีแลนด์นะคะ มีเป็นซูชิปลาแซลมอนนะคะ ซูชิไข่ แล้วก็ซูชิข้าวปั้นนะคะ อย่างต่อมาเจ็ดสิบบาทนะคะ อันนี้จะเป็นมังคุดนะคะ ก็นี่นะคะจะเป็นแพ็กเกจนะ เป็นของซันคิวอีแลนด์นะคะ ก็นี่นะคะจะเป็นสกุชชี่ด้านในนะคะ มี ball chain นะ แล้วก็มีลายเส้นอยู่ด้านล่างตรงนี้ด้วยนะคะ เขียนว่าซันคิวอีแลนด์นะคะ นี่นะ งานเนียนนะคะ แล้วก็นิ่มนะ slow นะคะ ราคาชิ้นละเจ็ดสิบบาทนะคะ นี่นะ เป็นมังคุดนะคะ เจ็ดสิบบาทค่ะ ต่อมานะคะ เจ็ดสิบบาทนะ ก็จะเป็นแมวกวักนะคะ นี่นะ เป็นแมวกวักแบบนอนนะคะ ก็อันนี้นะคะ จะเป็นตัวสกุชชี่ด้านในนะคะ เป็นแบบนอนแบบนี้นะคะ นี่นะ แล้วก็จะมี ball chain นะคะก็อันนี้มีกลิ่นหอมด้วยนะคะ เป็นแบบมาใหม่นะคะ เป็นแมวกวักแบบนอนนะคะ ราคาชิ้นละเจ็ดสิบบาทนะ นี่นะคะ เนื้อดีนะคะ ราคาชิ้นละเจ็ดสิบบาทนะ อย่างต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นปลาวาฬมิลลี่นะคะ ก็มาแล้วนะคะ มีแบบมีสองสีนะคะ จะเป็นสีชมพูแล้วก็เป็นอันนี้เป็นแบบสีฟ้าเข้มนะ ก็นี่นะคะจะเป็นตัวสกุชชี่ด้านในนะคะ นี่นะคะจะเป็นแบบปลาวาฬมิลลี่นะ ก็ตัวนี้นะคะจะมี ball chain นะคะ แล้วก็เนื้อเนียนนะคะ เนื้อดีด้วยนะ ราคาชิ้นละเจ็ดสิบบาทเหมือนกันนะคะ แล้วก็นี้จะเป็นแบบสีฟ้านะคะ เป็นแบบสีใหม่นะคะ สีนี้ นี่นะคะ เป็นปลาวาฬมิลลี่ราคาชิ้นละเจ็ดสิบบาทนะคะ อันนี้เป็นแบบมาใหม่นะคะ แนะนำนะ อย่างต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นน่องไก่นะคะ ราคาชิ้นละแปดสิบบาทนะคะ จะมีอยู่สองสีนะคะ เป็นสีชมพูนะคะ แล้วก็เป็นสีน้ำตาลน่องไก่นะคะ ก็นี่นะคะจะเป็นตัวแพ็กเกจนะคะ แล้วก็ตัวสกุชชี่ด้านในนะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ มีลายเส้นอยู่ด้านข้างตรงนี้นะคะ เขียนว่าซานคิอีแลนด์นะคะ ตัวนี้น่ารักนะคะ เนื้อเนี่ยนะคะ แล้วก็นิ่ม slow นะคะ ราคาชิ้นละแปดสิบบาทนะ ชิ้นใหญ่อยู่นะคะ ชิ้นประมาณมือนะคะ นี่นะคะ เป็นน่องไก่ ราคาชิ้นละแปดสิบบาทนะคะ แนะนำเหมือนกันนะ อย่างต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นครัวซองจัมโบ้นะคะ ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะ ก็จะมีอยู่สามสีนะคะ เป็นสีชมพูนะคะ แล้วก็เป็นสีเหลืองนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นสีน้ำตาลนะคะ ก็อันนี้นะคะจะเป็นตัวสกุชชี่ด้านในนะคะ นี่นะคะ ชิ้นใหญ่นะคะ ชิ้น big jumbo มากๆเลย แล้วก็นิ่ม slow นะคะ ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยบาทนะ นะคะ นี่จะเป็นครัวซองจัมโบ้หนึ่งร้อยบาทค่ะ อย่างต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นป๊อปคอร์นนะคะ ก็ป๊อปคอร์นจะมีอยู่สองสีนะคะ เป็นแบบสีเหลืองแล้วก็สีแดงนะคะ นี่นะคะ อันนี้เป็นแบบมาใหม่นะคะ ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะคะ น่ารักมากเลยนะ นี่นะคะ เป็นแพ็กเกจ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวสกุชชี่ด้านในนะคะ ก็เนื้อเนียนนะคะ แล้วก็มี ball chain ค่ะ ก็นี่นะคะ เป็นป๊อปคอร์นนะ แบบมาใหม่นะคะ เนื้อเนียนแล้วก็นิ่มนะคะ slow นะ ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะคะ นี่นะคะ หนึ่งร้อยบาทค่ะ แล้วก็ต่อมานะคะ หนึ่งร้อยบาทนะ อันนี้จะเป็นแบบเฟรนช์ฟรายนะคะ ก็นี่นะคะ อันนี้จะเป็นแพ็กเกจนะคะ แล้วก็ตัวสกุชชี่ด้านในนะคะ น่ารักนะคะ มีลายเส้นด้านล่างนะคะ เขียนว่าซานคิอีแลนด์นะ นี่นะคะ ตรงนี้ เนื้อออกมันๆนะคะ แล้วก็นิ่ม slow นะคะ เนื้อเนียนนะ นี่นะคะ เป็นเฟรนช์ฟรายนะ ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะ อย่างต่อมานะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะ อันนี้จะเป็นบิงซูนะคะ เป็นแบบมาใหม่นะคะ ก็นี้จะเป็นแพ็กเกจนะคะ แล้วก็ตัวสกุชชี่ด้านในนะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ มี ball chain นะ นี่นะคะ งานเนียนงานสวยมากเลยนะคะ นี่นะ เป็นแบบบิงซูรสสตรอเบอรี่นะคะ นิ่มมากๆนะคะ ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ นี่นะคะ เนื้อ soft มากนะ นี่นะคะจะเป็นบิงซูหนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะแนะนำนะ อย่างต่อมานะคะหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะ จะเป็นหมาแฮมเบอร์เกอร์นะคะ นี่นะ อันนี้เป็นแบบมาใหม่นะคะ นี่นะคะจะเป็นตัวสกุชี่หมาแฮมเบอร์เกอร์ด้านในนะคะ มี ball chain นะคะ ก็นี่นะคะ อันนี้เนื้อเนียนนะคะ งานสวยมากนะคะ แล้วก็เนื้อดีด้วยนะคะ ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ เนื้อเนียนนะคะ เป็นแบบแฮมเบอร์เกอร์นะ นี่นะคะหมาแฮมเบอร์เกอร์หนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ อย่างต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นไอติมโคนนะคะ รูปการ์ตูนนะคะ จะมีเป็นไอติมโคนเคโรโรนะคะ แล้วก็ไอติมโคนเป็ดฟ้านะคะ มีสองแบบนะคะ ก็นี่นะคะจะเป็นตัวสกุชี่ด้านในนะคะ นี่นะ เริ่มที่อย่างแรกนะคะ อันนี้จะเป็นไอติมโคนเคโรโรนะคะ อันนี้เนื้อเนี่ยแล้วก็สีออกพาสเทลนะคะ เป็นสีเขียวพาสเทลนะคะ น่ารักนะคะ นิ่มนะ แล้วก็ slow อันนี้ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะคะ นะคะ เป็นไอติมโคนเคโรโรนะคะ แล้วก็ต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นไอติมโคนเป็ดฟ้านะคะ มี ball chain นะคะ ก็เป็นแบบนี้นะคะ เนื้อเนียนนะคะ แล้วก็นิ่ม slow เหมือนกันเลยนะคะ ตัวนี้น่ารักนะคะหนึ่งร้อยสี่สิบบาทเหมือนกันนะคะ นี่นะ นี่นะคะหนึ่งร้อยสี่สิบบาทค่ะ อย่างต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นราคาชิ้นละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ เป็นมิดคาวาอินะคะ ก็จะเป็นแบบผู้หญิงนะคะ ผมม่วงนะ อันนี้จะเป็นตัวสกุชี่ด้านในนะคะ เนื้อเนียนนะคะ ก็ตัวสกุชี่นะคะ นิ่ม slow นะคะ น่ารักมากนะคะ ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ นี่นะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ ก็อันนี้มีลายเส้นอยู่ตรงด้านล่างตรงท้ายทอยด้วยนะคะ ต่อมานะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ อันนี้จะเป็นช้างเล่นลูกบอลนะคะ ก็นี่นะคะจะเป็นแพ็กเกจนะคะ แล้วก็ตัวสกุชี่ด้านในจะเป็นแบบนี้นะคะ มีลายเส้นอยู่ด้านนี้ด้วยนะคะ นี่นะคะจะเป็นช้างสีฟ้านะคะ ด้านบนรอบๆนะคะ อันนี้จะเป็นแบบช้างยืนบนลูกบอลนะคะ ตัวนี้ก็สโลนะคะ ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะ น่ารักนะคะ เป็นแบบรูปช้างนะคะ ช้างยืนบนลูกบอลหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ อย่างต่อมานะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะ ก็จะมีเป็นนี่นะคะ English Bed นะคะ นี่นะ อันนี้ชิ้นใหญ่มากๆนะคะ นี่เป็นตัวสกูชี่ด้านในนะคะ เนื้อยุ่นๆนะคะ เนื้อมันๆนะคะ แล้วก็สโลว์มากๆนะคะ ชิ้นใหญ่มากๆเลย ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะ นี่นะคะ ความนิ่มสโลว์นี้ นี่นะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ แล้วก็อย่างต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นซาลาเปาจัมโบ้นะคะ จะเป็นแบบสีชมพูนะคะ ก็นี้จะเป็นซาลาเปาไซส์ใหญ่มากๆนะคะ ตัวสกุชชี่ด้านในนะคะ ผิวออกมันๆนะคะ ออกสีมุกๆหน่อยๆนะคะ นี่นะ สโลนะคะ ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันค่ะ ชิ้นใหญ่มากนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะ ต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นแบบช้างงวงยืนบนลูกบอลนะคะ ก็ถ้าเวลาสั่งระบุไว้ว่าเอาแบบหนึ่งร้อยหกสิบละกันนะคะ จะได้ไม่ซ้ำกันนะ ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยหกสิบบาทนะคะ ก็นี่นะคะจะเป็นตัวสกุชชี่ด้านในนะคะ ก็นี่นะคะช้างจะมีทั้งหมดสามสีนะคะ เป็นสีส้มนะคะ สีฟ้าแล้วก็สีชมพูนะคะ ก็นี่นะคะ อันนี้จะเป็นเนื้อสกุชชี่นะคะ เนื้อออกหมกๆนะคะ เป็นแบบมาใหม่นะคะ ก็ตัวนี้นะคะมีกลิ่นหอมด้วยนะ สโลว์มากๆเลยนะคะ แล้วก็ตรงด้านบนนะคะ เป็นแบบนี้ นี่นะคะจะเป็นช้างงวงนะคะ ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยหกสิบบาทนะ นี่นะคะ ต่อมานะคะหนึ่งร้อยหกสิบบาทนะ อันนี้จะเป็นขาไก่นะคะ ก็อันนี้จะมีกลิ่นหอมด้วยนะคะ นิ่มมากๆนะคะ ชิ้นใหญ่นะคะ สโลว์ด้วยนะ นี่นะคะ อันนี้จะเป็นขาไก่นะคะ ขาไก่ก็ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยหกสิบบาทเหมือนกันนะคะ อย่างต่อมานะคะหนึ่งร้อยหกสิบบาท อันนี้จะเป็นไอติมโคนถ้วยฟูนะคะ ก็อันนี้จะเป็นตัวด้านในนะคะ อันนี้มีสองสีนะคะ มีสีขาวด้วยนะ ชิ้นใหญ่มากๆนะคะ ตัวนี้นะ ใหญ่มากนะคะ ก็เป็นแบบไอติมโคนถ้วยฟูแบบนี้นะคะ อันนี้ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยหกสิบบาทเหมือนกันนะคะ เนื้อเนียนนะคะ แล้วก็สโลนะคะ นี่นะหนึ่งร้อยหกสิบบาทนะคะ อย่างต่อมานะคะหนึ่งร้อยหกสิบบาทนะ อันนี้จะเป็นกระรอกนะคะ ก็มาแล้วนะคะ จะมีอยู่สองสีนะคะ ก็สีแพ็กเกจก็จะเป็นตามสีตัวสกุชชี่เลยนะคะ ก็นี่นะคะจะเป็นตัวสกุชชี่ด้านในนะคะ นี่นะ มีสองสีตามนี้เลยนะคะ เป็นกระรอกเนื้อเนียนมากนะคะ สโลนะคะ ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยหกสิบบาทนะ นี่นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นสีชมพู ตัวนี้แนะนำนะคะ เป็นแบบมาใหม่นะ นี่นะคะ จะเป็นกระรอกนะคะหนึ่งร้อยหกสิบบาทนะ อย่างต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นหมีกาแล็กซี่นะคะ ก็นี้ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะ ก็นี้จะเป็นตัวสกุชชี่ด้านในนะคะ จะเป็นหมีนะ ก็จะเป็นสีกาแล็กซี่แบบนี้นะคะ นี่นะคะ ตัวนี้ชิ้นใหญ่นะคะ แล้วก็เนื้อแบบเนื้อเนียนๆนะคะ สีสวยมากนะคะ ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะ นี่นะคะ สโลว์มากๆนะ เป็นหมีกาแล็กซี่นะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะ แนะนำนะคะ slow มาก หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทค่ะ แล้วก็ต่อมานะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะ เป็นเค้กปอนสตรอเบอรี่นะคะ จะเป็นแบบมาใหม่นะ นี่นะคะ นี่จะเป็นตัวสกุชชี่ด้านในนะคะ มี ball chain แล้วก็ชิ้นใหญ่มากๆเลยนะคะ ด้านล่างนะคะ slow มากๆเลยนะคะ น่ารักมากนะคะ สีหวานมากเลย จะเป็นแบบสีสตรอเบอรี่แบบนี้นะคะ ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้นนะคะ เนื้อดีนะคะ ชิ้นใหญ่นะ นี่นะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทค่ะ ต่อมานะคะ อันนี้จะเป็น Mister Pineapple นะคะ เป็นสับปะรดของแท้นะคะ ของ Squishy Fun นะคะ นี่นะคะ อันนี้ราคาชิ้นละสองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ก้อนนี้มีกลิ่นหอมสับปะรดมากๆนะคะ กลิ่นหอมมากเลยนะ นี่นะคะ อันนี้ slow มากๆนะคะ อันนี้ราคาชิ้นละสองร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ก็นี่นะคะจะเป็นสกุชชี่ที่เข้ามาใหม่นะคะ ก็มีหลายแบบนะคะ แล้วก็มีแบบใหม่น่ารักน่ารักเข้ามาเยอะมากเลยนะคะ ก็นี่นะคะมีเยอะมากเลย ถ้าใครสนใจนะคะ สอบถามสั่งซื้อนะคะ ทักไปได้ทางไลน์เลยนะคะ จะมีทั้งหมด สี่ ไอ ดี ไลน์เลยนะคะ แล้วก็จะมี ไอ จี ดูรูปสินค้าคร่าวๆด้วยนะคะ ถ้าใครเห็นรายละเอียดของใบนี้ไม่ชัดนะคะ เราเขียนไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้แล้วนะคะ นี่นะคะจะเป็นช่องทางการติดต่อนะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมมาอุดหนุนกันเยอะๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ